ความเดิมตอนที่แล้ว
ตายไปแล้วเบาะแสสุดท้ายของเรา เวนเถอะ ตุ้ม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 
เสียงอะไรอ่ะ
ตุ้ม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 เสียงนี้ กองพลหรือ
ตอนที่ยี่สิบเอ็ด
ตุ้ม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  น
ายท่าน นายท่าน โปรดอย่าเศร้าเกินไป ร่างกายของท่าน
มอเซีย ปกป้ององค์หญิงจนต้องตาย เป้าหมายคือองค์หญิง มอเซียเพียงแค่ไปแจ้งเตือน เขาถูกฆ่าตาย ข้าใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต ทุ่มเทเพื่ออาณาจักร ลูกชายทั้งสอง และหลานทั้งสองของข้าตายในสนามรบ ลูกชายคนเล็กต้องพิการ เลือดเนื้อเชื้อไขคนสุดท้ายของข้ายังตายเพราะช่วยองค์หญิง สิ่งที่ข้าทำมาเพื่ออาณาจักรได้รับการตอบแทนเช่นนี้หรือ ความภักดีของตระกูลข้า ได้รับการตอบแทนเช่นนี้หรือ หากตระกูลจินต้องล่มสลาย ข้าจะลากทุกคนลงไปล่มสลายด้วยกัน ทุกคนอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหม ทุกคนมาถึงแล้วขอรับ พวกเรารอคำสั่งจากท่านจอมทัพ จินเหนียนเฟิง รับผิดชอบประตูทางทิศตะวันออก เฉินจูหนาน รับผิดชอบประตูทิศตะวันตก ห้ามผู้ใดออกไปจากเมืองนี้ จานจี้เทียน ประตูเหนือ ที่เหลือตามข้ามา มอเซีย ปู่จะล้างแค้นให้เจ้า คืนนี้ศัตรูของเจ้าที่ต้องสงสัยทุกคน มันต้องชดใช้ เสียงนี้ กองรวมพลจินจ้านเทียนหรือ ใครก็ได้
จักรพรรดิแห่งอาณาจักรเทียนเซียง หยางห้วยหยู
เกิดอะไรขึ้นวันนี้ ทำไมข้าไม่รู้เรื่อง
ทูลฝ่าบาท หนึ่งชั่วโมงก่อน องค์หญิงหลิงเมิ่งต้องการพบพระองค์ แต่ข้าไม่ทราบว่านางขอพบด้วยเหตุใด
หลิงเมิ่งเหรอ นางเป็นคนเรียบร้อย หากไม่มีเรื่องสำคัญคงไม่รบกวนข้า เหตุใดไม่มีใครรายงานข้าเรื่องนี้ ไปเรียกหลิงเมิ่งมาเร็ว
ขอรับ
สนมเมิ่งออกมาพบข้า
ฝ่าบาท ท่านต้องการสิ่งใด
ตอบข้า เหตุใดหลิงเมิ่งถึงถามหาข้า เหตุใดเจ้าถึงขวางนาง
องค์หญิงบอกว่ามีบางคนต้องการลอบสังหารนาง ข้าเห็นนางไม่ได้รับบาดเจ็บ ข้าจึงนึกไปว่านางพูดเล่น ประกอบกับฝ่าบาทบรรทมไปแล้ว ข้าจึงไม่กล้ารบกวน
ลูกสาวข้าถูกลอบสังหาร แต่เจ้ายังห้ามนางมาพบพ่อ <laughs> ทหาร พาสนมเมิ่งไปเข้าตำหนักเย็น รอคำตัดสิน
ท่านพ่อ
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป มาเลย รีบเล่าให้พ่อฟัง
หลังจากนั้นไม่นาน
ตามที่เจ้าเล่า จินม่อเซี่ยพยายามเตือนเจ้าก่อนเกิดการลอบสังหารงั้นหรือ
เพคะ ถึงข้าจะไม่มั่นใจ แต่การกระทำของจินม่อเซี่ยไม่ได้น่าสงสัยเลย เขาอาจจะพบเบาะแสบางอย่างเลยเตือนข้า
ถ้าจินม่อเซี่ยยังไม่ตาย และได้รับการช่วยเหลือแล้ว ทำไมจินจ้านเทียนถึงลั่นกองรวมพล
ท่านพ่อ ข้า
เมิ่งเอ๋อ เจ้าจำอะไรได้อีกหรือไม่
ท่านพ่อ หลังจากร่างของจินม่อเซี่ยหายไป ข้าก็ส่งคนไปรายงานผู้อาวุโสจิน แต่หลังจากที่รู้ว่าจินม่อเซี่ยได้รับการช่วยเหลือ มู่หลงเซียนจุนอาสาให้คนของตนไปบอกตระกูลจินเพคะ
เห็นได้ชัดเลย มู่หลงเซียนจุนไม่ได้ไปรายงาน ทำให้ข่าวที่ส่งไป มีแต่ข่าวการตายเท่านั้น หมดเรื่องแล้ว เจ้าไปพักผ่อนเถอะ
ท่านพ่อเองก็ด้วยเพคะ
องครักษ์เงา จงออกไปดู อย่าแทรกแซง หากไม่จำเป็น มอบสิ่งนี้และบอกจินจ้านเทียนว่ามันไม่เป็นไรที่จะสร้างปัญหา แต่อย่ามากเกินไป ไป ข้าจะปล่อยเจ้าแค่ครั้งนี้ ทหาร ส่งข่าวให้แม่ทัพตูกูวูตี้
ก็จบลงไปแล้วนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดติดตามนะครับ ไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ มาพูดคุยกันแบ่งปันความคิดเห็น หรือว่าติชมได้นะครับ ขอบคุณสำหรับเพจผู้แปลด้วยนะครับ ที่ได้ทำมังงะสนุกๆมาให้อ่าน ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์เพจเข้าไปโดเนทเพจด้วยนะครับ เอาละครับผมไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ